ก็สวัสดีนะคะ วันนี้ทีมงานอีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะ แล้วก็รถเกี่ยวข้าวศักดิ์ชัยภูมินะคะ วันนี้ก็มาตามเก็บภาพรีวิวนะคะ แล้วก็พาลูกค้าลองรถใหม่กันนะคะสำหรับลูกค้านะคะ หลังจากที่รับรถกันไปเมื่อช่วง เมื่อสองเดือนนะคะ ช่วงช่วง ก็ถึงฤดูกาลแล้วนะคะ เกี่ยวข้าวโพดนะคะ ตอนนี้ก็เกี่ยวกันอยู่ประมาณหกไร่นะคะ ตรงที่ตรงนี้นะคะหกไร่ ก็จัดกันแบบเต็มอุ้มกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ถังอุ้มก็ หนึ่งจุดห้า ตันนะคะ เป็น เอส สองร้อย เครื่องยนต์คัมมิน นะคะ เป็นตัวรุ่นใหม่ สองพันยี่สิบสอง นะคะ ตัวนี้ อัดกันมาแบบจุกๆเลย เต็มอุ้มเลยนะคะ พูนหลังเต่าเลยนะคะ ข้าวโพดค่อนข้างที่จะฝักใหญ่นะคะ แล้วก็เมล็ดโต ก็ต้องขอขอบคุณกับทางลูกค้าเรานะคะ ก็คุณพี่สกลนะคะ ที่ เป็นลูกค้าเดิมๆจากรถอีแตนของเรานะคะ เมื่อห้าปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ได้ตัดสินใจนะคะ เลือกใช้รถเกี่ยวข้าวรุ่น เอส สองร้อย นะคะ พร้อมกับตัวเทรลเลอร์ลากของเราคันนี้นะคะ เป็นอีแตนหกล้อเทรลเลอร์นะคะ ขนรุ่น เอส สองร้อย นะคะ ลุยงานคู่กัน ถ้าใครสนใจนะคะ ตัวเทรลเลอร์นะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาพูดคุยหรือสอบถามกันได้นะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะ ระบบหางพับไฮดรอลิกก็เริ่มต้นอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่น บาทนะคะ ส่วนรถเกี่ยวข้าวนะคะ รุ่นนี้เลยนะคะ เอส สองร้อย เครื่องยนต์คัมมินนะคะ ถ้าเป็นหน้าข้าวโพดนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่น บาทนะคะ ส่วนอีแตนหกล้อดัมรุ่นนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นก็อยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น บาท เช่นเดียวกันนะคะ ถ้ายังไงสนใจนะคะ สินค้านะคะ งานนะคะ อีแตนอู่อนันต์การช่างรถเกี่ยวข้าวสักสาขาชัยภูมินะคะ ก็จำหน่ายทั้งอะไหล่รถเกี่ยวข้าว รถเกี่ยวข้าวนะคะ แล้วก็บริการงานซ่อมบำรุงต่อเติมนะคะ ระบบช่วงล่าง เช็คระบบหางพับนะคะ ต่อเติมช่วงล่างว่าจะเป็นรถอีแตนรถเกี่ยวข้าวนะคะ สามารถโทรติดต่อเข้ามาพูดคุยหรือสอบถามกันได้เลยนะคะ ก็ตอนนี้กำลังถ่าย ถ่ายข้าวโพดกันอยู่นะคะ ก็ วนไปได้ประมาณสองรอบนะคะสองรอบถึงสองรอบกว่าๆสามรอบนี่แหละค่ะ ข้าวโพดเต็มอุ้มเลยนะคะ ก็ตอนนี้ได้สองอุ้มแล้วนะคะ เกี่ยวกันยังไม่ถึง สามไร่เลยนะคะ โอเคนะคะ ยังไงวันนี้ฝากติดตามผลงานของเราด้วยนะคะ กับเราทีมงานรถเกี่ยวข้าวศักดิ์สาขาชัยภูมินะคะ แล้วก็อีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะ จองรถเกี่ยวพร้อมเทรลเลอร์ลากนะคะ ฟรีค่าขนส่งให้เลยนะคะ ในส่วนของตัวเทรลเลอร์ของเราก็มีทั้งระบบแบบขับเคลื่อนกับแบบลากกับรถไถนะคะ ถ้าสนใจก็ สามารถจองงานแพ็กเกจคู่กันนะคะ รถเกี่ยวนะคะ ตอนนี้ถ้าจองนะคะ ก็ยังทันอยู่นะคะ คุณลูกค้าถ้าสนใจก็ สามารถโทรเข้ามาพูดคุยหรือสอบถามกันได้เลยนะคะ ของเรามีบริการรับจองกันถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ยังไงฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ สนใจทักนะคะ เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ หนึ่ง หนึ่ง เก้า หก สอง นะคะ แล้วก็อีกเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หก สาม ศูนย์ สี่ แปด เก้า นะคะ ก็ออกรถกับเรานะคะ ช่วงที่ลูกค้าได้ลองรถใหม่นะคะ เราก็จะมา เทรนนะคะ แล้วก็มาช่วยดูนะคะ แล้วก็ แนะนำการขับเบื้องต้นนะคะ ให้กับทางลูกค้านะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ใช้รถตักนะคะ อุ่นใจได้เลยนะคะ บริการดีๆแบบนี้มีให้กับลูกค้าเรานะคะ แล้วก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถูกใจกดติดตามให้เราทีมงานด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ทักทายกันเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ กับคลิปวันนี้วันที่ ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ตุลา เป็นวันอังคารนะคะ ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะคะ เมล็ดฝักงามมากๆ ข้าวโพดของเรานะคะ เมล็ดใหญ่ ฝักใหญ่ด้วย เมล็ดใหญ่ด้วยนะคะ เต็มเต็มฝักเลยนะคะ นี่ แบบนี้เลยนะคะ โอเค ยังไงฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ